ไปนอนในนี่ ไปเร็ว ไป อย่าเถียง อย่าเถียง ไป ลุกขึ้น ลุกขึ้นไปนอน ลุก อย่าเถียง ลุกขึ้น ไปนอนอยู่ในห้อง อย่าเถียง ไปเดี๋ยวนี้ เบิ่ง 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 เอาแล้วนี่ เอานี่ จักบาทแล้วนี่ ห่วย ห่วย ไป ลุกขึ้น ตาสิหลับนะ ตาน่ะสินอนแล้วนะ ลุกขึ้น ลุก ไป เข้าไปนอน ไป ไป เข้าไปเลย ไป ไปเร็ว ไปนอนเร็ว โอ้ย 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 ไป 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 อย่ากัด อย่ากัด ไป ไปนอน ไป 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 ไปนอนนี่ ไป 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 ไปนอนนี่ ไป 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 เอา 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 ตายแล้วนี่ นี่ ตายแล้วนี่ ตายแล้วทีนี้ ตายแล้ว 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 อ๋อ ชัวร์ ชัวร์ ฮะ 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 ชัวร์ ชัวร์ ไป นอนนี่ ไป ชัวร์ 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 ไป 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 นี่ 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 โอ้ย อยากให้เกาให้ โอ้ย เอา เอา สบายแล้วทีนี้ สบายแล้วมาทีนี้ มีคนเกาให้พร้อมมาทีนี้ เอา นอนมาทีนี้ เอา บ่ไหวละ เมื่อย เมื่อย เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ลุก ลุกขึ้น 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 เข้าไปนอนในห้องเลย เข้าไปเร็ว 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 แน่ แน่ อึบ อึบ เอา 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 โอ้ นอนท่านี้ว่ะ เอา นอน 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 เออ ดีละ นอน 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 เอ้ย ง่วงแล้ว โอ้ย ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว เอา นอน อ่ะ บ่กวนละ นอนมาทีนี้ แน่ หรือว่าสินอน สิตั๋วบ่ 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 มือ ดี มือ จับหน่อย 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 ดี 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 มือ มือ โอ้ย ขึ้นข่าวเลย โกกิโวยวายใหญ่เลย ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน นอนมาที่ไหน เออ นอนทางไหนก็ได้ อยากให้เกาให้ โอ้ย เอา เกาให้ก็ได้ นอนมาที่ไหน เอา ตาที่หลับแล้ว ฟิน ฟินครับ ฟิน ฟิน เออ พอละ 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 ขี้คร้านละ ก็ได้ ก็ได้ เกาอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็นอนเด้อ วันนี้เด้อ อย่าดื้อเด้อ ปากน้อยๆ นะ กัดเป็นๆ ดอก พอละ ไปมาที่นี่ นอนมาที่นี่ พอละ บ่หยอกละ ไปละ บ่หยอกละ พอละ บ่สู้ละ นอนเนี่ยนอน เอ้า โอ้ย ขานอนเพิ่นว่ะ พุ่นน่ะ บ่หยอกละ ไปละ บ๊ายบาย หลับตานี่ หลับตา หลับตาแล้ว หลับตา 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 นอน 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 ง่วงแล้ว นี่ครับ โกกิมาเที่ยวนอกบ้านนะครับ มันตื่นเต้น เอา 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 นอน เออ นั่นแหละ ดีแล้ว นอน เออ เก่งมากเลย นอน แต่อยากเล่นนะฮะ อยากเล่น อ้ายเป็นคนนะ นอน นอน นอนลง นอนลง หงาย หงาย หงายท้อง หงายท้อง นิ่งแล้วทีนี้ เอา ทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ความน่ารักของโกกิมาฝากนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ